สำหรับโจทย์ข้อนี้ เลือกตัวอักษร ห้า ตัวจากคำว่า marketing ควรที่จะเป็นที่ได้ตัวอักษรอย่างน้อย สอง ตัวเป็นสระเป็นเท่าไหร่ ก็เขียนสูตรความที่จะเป็นขึ้นมาเลย พี อี เท่ากับ เอ็น อี หารด้วย เอ็น เอส โจทย์ข้อนี้มีสระทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม มี สาม ตัวใช่ไหม เพราะนั้นถ้าเขาต้องการความจะเป็นที่สระอย่างน้อย สอง ตัวเนี่ย ถ้าคิดตรงๆนะ จะต้องมีทั้งหมด สอง กรณี ก็คือกรณีสระ สอง ตัว แล้วก็สระ สาม ตัว สอง กรณีเนี่ยเอามาบวกกัน Sample Space ล่ะ ก็นับที่ตัวอักษร หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มีทั้งหมด เก้า ตัวอักษร เลือกมา ห้า นี่คือ Sample Space ถ้าสระ สอง ตัว มันก็คือมีสระ สาม เลือกมา สอง ที่เหลือก็เป็นพยัญชนะอีก หก ตัวให้เลือกมา สาม ก็จะได้ครบ ห้า ตัว กรณีที่เลือกสระมา สาม ตัวก็เป็น สาม เลือก สาม พยัญชนะก็มี หก ตัวให้เลือกมา สอง ก็จะได้ครบ ห้า ตัว หลังจากนั้นก็คิดเลขกันออกมาก็จะได้ ยี่สิบห้าส่วนสี่สอง อันนี้คือคำตอบสำหรับโจทย์ข้อนี้นะ บางคนอาจจะใช้วิธีทั้งหมดลบความหมายตรงข้ามก็ทำได้นะ ก็จะได้คำตอบที่ตรงกัน